สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาทาวน์โฮมติดถนนทำเลค้าขายต้องที่นี่เลยครับ โครงการ Modern Life Townhome แยกหลุยนะครับ ตรงนี้นะครับจาก Central Festival เพียง สิบห้า นาทีนะครับ ใกล้กับตลาดสดเจริญเจริญนะครับใกล้ปั๊มปตทต้นเปาหรือตลาดสดวิทานะครับ ตรงนี้เนี่ยจากถนนหลักใกล้มากๆเลยนะครับ ออกแบบมาทั้งหมด สี่ ยูนิตนะครับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ สามารถจอดรถได้ถึง สอง คันนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย สำหรับโซนแรกนะครับ เข้ามาก็จะเป็นบริเวณโรงจอดรถนะครับ ออกแบบให้จอดรถได้ถึง สอง คันนะครับ หน้ากว้างกว่า หก เมตรนะครับผม และภายในตัวบ้านนะครับ ห้องโถงรับแขกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีประตูอลูมิเนียมมาพร้อมกับวงกบมุ้งลวดนะครับ ซึ่งข้างในตกแต่งพร้อมอยู่แล้วนะฮะ ออกแบบเป็น สอง โซนครับผม เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ด้านหน้า และก็สามารถที่จะต่อเติมเป็นประตูชั้นสอง เข้าไปยังห้องโถงรับแขกนะครับ ชั้นหนึ่งนั้นนะครับ ออกแบบให้มีห้องครัวอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็มีมุมนั่งทานข้าวแยกออกมาต่างหากนะครับ ภายในห้องน้ำของเรานะครับ ออกแบบมาแยกสำหรับโซนเปียกโซนแห้งนะครับ เพื่อให้ทุกห้องน้ำนั้นสามารถที่จะอาบน้ำได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนรับรองแขกด้านล่าง หรือจะเป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ ทุกห้องแยกไว้สำหรับโซนเปียกและก็โซนแห้งชัดเจนนะครับผม สุขภัณฑ์ก็เป็นแบรนด์มาตรฐานนะครับ American Standard นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับสำหรับช่วงโปรโมชั่นเท่านั้นนะครับผม และสำหรับบันไดขึ้นชั้นสองของโครงการเรานะครับ ออกแบบมาให้เป็นบันไดสอง step นะครับ มาพร้อมกับชุด chandelier นะครับ ในส่วนห้องนี้นะครับก็เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ หรือ Master Bedroom นะครับ ซึ่งมีกระจกรอบทิศทางเลยนะครับ โปร่งโล่งสบายมากๆครับหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ซึ่งมุมนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอยภายนอกนะครับ เป็นระเบียงชั้นสองนะครับ อยู่ทางทิศตะวันออกหรือด้านหน้าของตัวตึกนะครับ โถงทางเดินชั้นสองนะครับ ก็ออกแบบมาให้โปร่งโล่งสบายนะครับ เดินเข้ามาก็จะพบกับห้องนอนเล็กนะครับ ตรงกลางตึกนะครับ เมื่อเดินมาสุดทางก็จะพบกับห้องน้ำรวมชั้นสอง และห้องนอนหลังบ้านของเราพิเศษสุดนะครับ มาพร้อมกับระเบียงทอดยาวไปจรดมุมตึกเลยนะฮะ สามารถเห็นวิวหลังบ้านได้ชัดเจนครับผม